สวัสดีครับ เรามาพบกันอีกครั้งนะครับ กับการเปิดตัวรถยนต์ในรูปแบบใหม่ที่เรียกว่า Virtual Introduction วันนี้ Audi ประเทศไทยพร้อมที่จะเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ให้ทุกท่านได้สัมผัสและจับจองเป็นเจ้าของกันครับ พูดถึงปรัชญาในการทำงานของ Audi เขาพัฒนารถยนต์โดยถ่ายทอด DNA จากสนามแข่งขัน แล้วนำมาปรับเพื่อให้สามารถใช้งานได้จริงในประจำวัน ต้องบอกว่าในเรื่องของ performance การขับขี่ที่เร้าใจสนุกสนาน Audi มีแน่นอน 1 ปีที่ผ่านมา Audi ประเทศไทยได้ทำตลาด RS Model มาโดยตลอด และได้รับการตอบรับจากผู้บริโภคในบ้านเราอย่างดีทีเดียว แนวการคิดในการทำตลาดของ RS Model เนี่ยนะครับบอกว่าเราคิดถึงเรื่องของการทำตลาดอย่างต่อเนื่อง รวมถึงตั้งราคาให้สมเหตุสมผล เพื่อให้ลูกค้าที่ชื่นชอบสามารถเข้าถึงและครอบครองเป็นเจ้าของได้ครับ ในวันนี้เป็นรุ่นที่ 7 แล้วนะครับ ที่ Audi ประเทศไทยได้นำมาทำตลาด แต่วันนี้มาในทรงของ Sport Station Wagon ต้องบอกว่าโมเดลนี้เป็นไอคอนของ RS เลย ซึ่งทุกคนรอคอยกันอยู่ครับ แล้ววันนี้พบกับตัวจริงของ rs6 Avant Quattro ครับ ดูมิติของตัวรถแล้วเนี่ยไม่เล็กทีเดียวนะครับ เพราะว่าความกว้าง 2 เมตรกว่าความยาวอยู่ที่ประมาณ 5 เมตร แล้วสีสวยสุดๆจริงๆครับ กับสี Nardo Grey สีใหม่ ครั้งนี้นะครับต้องบอกว่าเราเรียกว่าจัดเต็มจริงๆ เนื่องจากสเปคต่างๆ ออปชันต่างๆ ให้มากันอย่างครบๆเลย เครื่องยนต์เบนซิน V8 เป็น Mild Hybrid ความจุกระบอกสูบ 3,996 ซีซี 600 แรงม้า 800 นิวตันเมตร ขับเคลื่อนผ่านเกียร์ Tiptronic 8 สปีด ทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 280 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถือได้ว่าเป็น flagship ของ Audi เลยทีเดียวครับ ต้องบอกว่าเทคโนโลยีในเรื่องไฟของ Audi ไม่เป็น 2 รองใครจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นไฟหน้าจะมาแบบ HD Matrix LED ซึ่งมาพร้อมกับ Laser Light แล้วด้านหลังก็จะเป็น LED พร้อมทั้งเอฟเฟกต์ด้วย ยังอยู่ที่ด้านหน้ากันอยู่นะครับ ต้องบอกว่ากระจังหน้าสวยและดุดันจริงๆนะครับ ทั้งกระจังหน้าทั้งคิ้วขอบประตูทั้งหมดรวมถึงฝาครอบกระจกมองข้างนะครับ ตกแต่งแบบ Glossy Black ให้ทั้งความหรูหราและดุดันไปพร้อมๆกันครับ สำหรับตัว rs6 Avant Quattro คันนี้โป่งขยายออกมาได้อย่างสวยงามทีเดียวนะครับ และเข้ากันอย่างลงตัวกับล้อขนาด 22 นิ้วของ RS Sport Caliper เบรกสีแดงของ RS มาทั้งความสปอร์ตและดุดันไปพร้อมๆกันในคันนี้ครับ สิ่งที่เรามองไม่เห็นนะอยู่ในรถคันนี้นะครับคือออปชัน Quattro with Sport Differential นะครับซึ่งพิเศษสำหรับ rs6 Avant ช่วยในเรื่องของการกระจายแรงบิดไปสู่ล้อหลัง ส่งผลทำให้แก้ในเรื่องของ Understeer ขับขี่ควบคุมได้อย่างมั่นใจยิ่งขึ้นนะครับนอกจากระบบ Quattro อัจฉริยะแล้วนะครับยังมีในเรื่องของช่วงล่างนะครับ RS Sport Suspension ตัวนี้มาพร้อมกับ DRC หรือที่เรียกว่า Dynamic Ride Control สามารถปรับรูปแบบของช่วงล่างได้ถึง 3 แบบนะครับส่งผลทำให้รถคันนี้มีเสถียรภาพเกาะถนนและควบคุมได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับและที่สำคัญอีกอันหนึ่งครับมี ระบบที่เรียกว่า All Wheel Steering ระบบบังคับเลี้ยว 4 ล้อ ที่จะปรับทิศทางองศาของล้อหลังโดยอัตโนมัตินะครับให้สัมพันธ์กับความเร็วของตัวรถ อย่างเช่นถ้าอยู่ในย่านความเร็วสูงนะครับล้อหลังจะหันไปในทิศทางเดียวกับล้อหน้า ซึ่งส่งผลในเรื่องของการเข้าโค้งทำให้มีความแม่นยำและเกาะถนนมากขึ้น ในย่านความเร็วต่ำล้อหลังจะหันไปในทิศทางที่ตรงกันข้ามกับล้อหน้า ส่งผลในเรื่องของรัศมีวงเลี้ยวนะครับทำให้เลี้ยวกลับรถและเข้าจอดได้อย่างง่ายขึ้นนะครับนอกจากนี้เรายังมี Lane Change Assist ในรถคันนี้นะครับและอุปกรณ์ต่างๆ อีกมากมาย มาดูภายในของ RS6 Avant Quattro คันนี้กันบ้างนะครับ สะดุดตาแรกเลยกับเบาะคู่หน้าที่เป็นเบาะ RS Sport หุ้มด้วยหนังวาลโคน่าตัดเย็บลายฮันนี่คอมพร้อมทั้งเดินด้ายสีแดง ในขณะที่ภายในตกแต่งด้วยหนังอัลคันทาร่านะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวพวงมาลัย ซึ่งโอ้ให้ความรู้สึกกระชับ อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของ RS ทุกรุ่นนะครับ คอนโซลกลางและแผงประตูด้านข้าง ตกแต่งด้วยลายคาร์บอนเคฟลาเพิ่มความดุดันและก็สปอร์ต และที่สำคัญระบบเครื่องเสียง B&O Sound System 3D นะครับซึ่งขับกล่อมผ่านลำโพงทั้งหมดถึง 16 ตำแหน่ง และนี่คือการผสมผสานของความสปอร์ตเร้าใจบนเครื่องยนต์อันทรงพลังกับรถสปอร์ตสเตชันวากอนได้อย่างลงตัวและสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ ทาง Audi ประเทศไทยพร้อมที่จะเปิดราคาของ RS6 Avant Quattro คันนี้สุดพิเศษที่ 9,890,000 บาท และที่สำคัญครับ พร้อมส่งมอบทันทีครับ RS6 Avant คันนี้นะครับเป็นรถนำเข้าทั้งคันจากประเทศเยอรมัน ซึ่งทาง Audi ประเทศไทยได้สั่งสเปคสำหรับเมืองร้อน และที่สำคัญรถคันนี้มาพร้อมกับ warranty ยาวๆถึง 5 ปี หรือ 150,000 กิโลครับ ท่านสามารถมาดูรถคันจริงได้ที่ Audi Center Thailand ถนนเลียบทางด่วนอาจณรงค์รามอินทราตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ หรือท่านสามารถติดต่อพนักงานขายของเราในการขอชมรถผ่านทางสื่อออนไลน์ อาทิเช่น Line Call Video นะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงในเรื่องของการเดินทางตามนโยบายของภาครัฐนะครับ ผมและพนักงานของ Audi ประเทศไทยทุกคนรวมถึงผู้จำหน่าย Audi ประเทศไทย ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บปลอดภัย และพวกเราจะก้าวข้ามผ่านสถานการณ์ที่ยากลำบากนี้ไปด้วยกันครับ ขอบคุณครับ